ข่าวไอ้โทษแถลงนโยบายของรัฐบาลเพื่อเข้าบริหารราชการเนี่ย2 วัน 11 กับ 12 จันทร์อังคาร
ก็จันทร์อังคาร
เข้าใจว่า วันเนี้ย ทาง สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็เหมือนกับเป็นสำนักงานเลขาธิการ รัฐสภาด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะทำหนังสือ เรียกประชุม เพื่อรับฟังการแถลงนโยบายของรัฐบาล ก็คงจะมี ระเบียบวาระอะไรต่ออะไรพวกนี้ตามปกติ นะ แล้วก็คงจะส่งเอกสาร ซึ่งตอนนี้ก็ทุกคนก็เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
คำแถลงนโยบายของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย ก็มีการแบ่งเวลากัน คือ ทั้งหมดเนี่ย30 ชั่วโมงใช่ไหม
2 วันใช้เวลา 30 ชั่วโมงค่ะ แต่ 30 ชั่วโมงนี้ก็แบ่งไปค่ะว่าแต่ละคนแต่ละฝ่ายเนี่ยได้เท่าไหร่
แบ่งว่า
แบ่งเป็นประธานรัฐสภา 1 ชั่วโมงค่ะ คณะรัฐมนตรี 5 ชั่วโมง พรรคร่วมรัฐบาลอีก 5 พรรคร่วมฝ่ายค้าน 14 ชั่วโมง และวุฒิสภา 5 ชั่วโมงค่ะ
โอเคก็เขาคงจัดสรร แล้วก็แต่ละฝ่ายก็ คงจะมีรายชื่อคนที่จะพูด
ค่ะ
นะอันนี้ก็ เป็นเรื่องธรรมดาสามัญนะ วันสองวันเนี่ยประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรตื่นเต้น นะ
แต่จะถึงเที่ยงคืนเลยหรือเปล่าคะ
ก็แล้วแต่เขาจะประชุมกันถึงกี่โมงก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้คนสนใจกันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าช่องทางในการติดตามเนี่ย ก็จะมี2ช่องทาง ใครที่ต้องการฟังตลอดต่อเนื่องก็ จะเปิดโทรทัศน์รัฐสภา ดิจิทัลทีวีหมายเลข 10หรือจะฟังทางเครือข่ายของวิทยุรัฐสภาซึ่งก็มีทั้งในกรุงเทพ
ค่ะ
FM 81 87.5 ต่างจังหวัดก็มีประมาณสัก10 กว่าแห่ง
ค่ะ
ก็หรือจะฟังหรือจะดูผ่านฟังผ่าน แอปเอิบอะไรก็ว่ากันไปเขาก็มีครบถ้วน ก็ ถ้ามีเวลาก็ฟัง
ในวันนั้นเนี่ยบรรยากาศก็คือท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาก็จะเป็นคนเริ่มก่อน
ก็เริ่มก่อน ก็ใช้เวลาอ่านเอกสารน่ะ14 หน้าเนี่ย
จากทั้งหมด 52 หน้าจะเป็นส่วนของท่านนายกที่อ่านเนี่ยแค่
อันนั้นไอ้
14 หน้า
14 หน้า14 หน้านี่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเท่าที่ผมดูคร่าวๆนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ที่เหลือมันเป็นเอกสารประกอบมันเป็นภาคผนวกที่จะเชื่อมโยงให้ถึงว่าที่รัฐบาลพูดในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ย มันไปยึดโยงกับสิ่งที่ถูกบังคับเอาไว้ ในรัฐธรรมนูญมาตรา 162 ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ทำให้ครบอ่ะ
ค่ะ
นะนี่ก็เป็นเรื่องของพิธีกรรม
ชี้แจงที่มาของรายได้ว่าจะเอาเงินมาทำนโยบายตรงไหน
ใช่อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการซักถามน่าจะเป็นเรื่องของการซักถามมากกว่า
ค่ะ
นะ ก็ขึ้นอยู่กับ ความแหลมคมเนี่ยมันอยู่ที่ตรงฝ่ายที่เป็นคนถาม
ค่ะ
หรือเป็นคนสอบถามคือทางสมาชิก รัฐสภา ปีกฝ่ายค้าน
ค่ะ
ก็อันนี้ต้องเป็นภาระหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเป็นสำคัญเพราะว่าเขามีสสเป็นฝ่ายค้านตอนนี้ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ก็149คน
ค่ะ
รอการเลือกตั้งซ่อมวันอาทิตย์นี้1คน แล้วก็รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าจะมีสมาชิกภาพเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่อีก1คน
ก็คือคุณพิธา
ใช่อันนี้ก็คือพิธาไม่ได้อยู่ในที่ประชุม
ค่ะ
ก็มี149คนก็คงจะมีประมาณสัก 30-40 คนน่ะ
ค่ะ
ที่เขาจะแบ่งงานกันว่าเขาจะไปถามเรื่องอะไรจะไปสอบถามเรื่องอะไร
อาจารย์แต่การซักถามกับการอภิปรายสองคำนี้มันแตกต่างหรือเหมือนกันคะ
มาเหมือนกันแต่ว่าไม่มีการลงมติ คือไม่มีการลงมติว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบอะไรแบบนั้น ก็ขึ้นอยู่กับทำการบ้านมา
ค่ะ
ผมคิดว่าฝ่ายค้านก็คงทำการบ้านมาพอสมควร
อืม
นะก็คงพยายามก็ไม่อยากเรียกว่า discredit นะ
ค่ะ
แต่ก็คงพยายามจะทำให้เกิดความชัดเจน ในแต่ละเรื่องนะที่รัฐบาล ก่อนหน้านี้ต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละพรรคเขามีนโยบายของเขา
ค่ะ
เมื่อมันเป็นรัฐบาลผสม
ถึง11พรรค
11 พรรครวมกันเป็นนโยบายนั่งถกเถียงกัน แต่ว่าเพื่อไทยก็เป็นพรรคหลักล่ะก็ต้องจัดลำดับว่าอันไหนเป็นเรื่องเร่งด่วนอันไหนเป็นเรื่องระยะสั้นอันไหนเป็นเรื่องปานกลางอันไหนเป็นเรื่องระยะยาวครบถ้วนกระบวนความไหม แต่ก็พยายามจะไม่ไปตีกรอบเรื่องเวลามากนัก
ค่ะ
เพราะมันผูกมัดตัวเอง อีกอันหนึ่งก็คือว่า จะไม่มีการพูดถึงที่มาของเงินตอนนี้ที่ผมดูนะที่ผมดูสรุปจากเอกสารทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้พูดเรื่องนี้ชัด
เขาไม่ได้เขียนเอาไว้
เขาไม่ได้เขียนเอาไว้ซึ่งการที่ไม่ได้เขียนเอาไว้เนี่ยผมว่าเปิดฉากมาฝ่ายค้านก็ต้องบอกโอ้นโยบายที่ว่านี่มันกว้างมหาศาลเลยไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ที่จริงไม่ต้องไปพูดหรอกเสียเวลาป่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่า สรุปความจากที่คุณเศรษฐาจะพูดเนี่ย
ค่ะ
ก็เน้นๆไปเลย ว่าอันเนี้ย ยังไงเมื่อไหร่ก็สอบถามกันไปนะรัฐบาลก็คงต้องตอบแบบไอ้ที่เคยหาเสียงไว้
อืม
มันพอมาดูภาคปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ฟัง
ด้วยเหตุอันใด
อันนี้ก็เข้าใจได้นะ
ค่ะ
ผมคิดว่าตรงนี้ไม่น่ามีอะไร
ค่ะ
นะตรงนี้ไม่น่ามีอะไร